สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อมากิน อันนั้นของส้ม มะยม เมื่อวานไปเห็นอยู่ตลาดซื้อมา กินเบิร์ดโบโบเนี่ย กินได้สักใด ทุบๆพอหยาบๆแล้วก็เอาพริกเกลือมาคลุกๆๆๆ น้องฝนนี่ชอบค่ะ หวาน หวานตาปิด มื้อนี้น้องฝนแข่งชิงแชมป์เปตองบ่ได้เรียนจากมื้อเนี่ย มื้ออื่นเดินพาเหรด เป็นพิธีปิดกีฬาสีภายในของโรงเรียน หยังล่ะ เปรี้ยว ผู้ใดก็จุดกระปะทุ ปะทุอีหยังเนาะ <coughs> มื้ออื่นน้องทายแข่งวอลเลย์ วอลเลย์มั้งวอลเลย์บอล น้องฝนวิ่ง โอ้ รอบตัดสิน วันนี้แข่งเปตองรอบตัดสิน น้องฝน น้องไทยแข่งวอลเลย์ช่วงบ่าย รอบชิงชนะเลิศ พรุ่งนี้แข่งช่วงเช้ารอบตัดสิน โอ้ อาทิตย์หน้าโรงเรียนหยุด 3-4 มื้อ วันพ่อ ตรงกับวันพ่อแห่งชาติ จะสิพากันไปใส่ละไปกินข้าวใส่ละพี่น้องวันพ่อ โอ้ย เปรี้ยว มีแสงแดด แต่อากาศก็ อะไรนะ ลมหนาวพัดอยู่ ช่วงนี้มืดไวๆได้เข้าหน้าหนาวพี่น้อง 5 โมงนี่มืดตึ๊บเหรอ หวานเด้อ <laughs> ผู้ใดถ้าเป็นแม่ม่านก็อย่าว่ากินล่อแม่ม่านเด้อจ้ะ มันสิบาป ถ้าแม่บ้าน ไอ้แม่ม่านบ่ เบิ่งอยู่อย่าว่าบาปเด้อ <coughs> นั่น <coughs> บ่แม่นแม่นแล้วติ เน็ตสิเว้าเรื่องอันหนึ่งให้ฟัง เพื่อนน้องไทย เดี๋ยวพี่น้องมาสิจาบอีก เน็ตยังไม่เล่าสู่น้องไว้ สู่น้องไทยฟังอยู่เมื่อวาน เน็ตลืม <coughs> โอ้ย <coughs> ฝากเตือน ฝากเตือนติ บ่แม่นฝากเตือนดอก สิเว้าจั่งใดดีล่ะ บางทีเนาะ พ่อแม่ผู้ปกครองเนาะจ้ะ ใช้คำพูดกับลูกกับหลานอาจจะเป็นคำพูดที่คิดเท่าไม่ถึงการณ์เนาะ มันก็เลยทำให้คิดว่า เออ แค่คำพูดอาจจะไม่กระทบกระเทือนจิตใจเด็กเนาะพี่น้อง แต่ถ้าหากเด็กอยู่ในช่วงวัยที่ วัยรุ่นน่ะ เอา วัยรุ่นเขาคิดน้อยน่ะ เขาคิดน้อยแล้วเขาคิดแบบอะไรอะ ตัดสินโดยฉุกละหุกนะพี่น้อง คนเป็นพ่อเป็นแม่ ฟังคลิปนี้แล้วก็เป็นอุทาหรณ์แน่เด้อจ้ะ การเว้ากับลูก <coughs> โอ้ย <coughs> เฮาบ่ต้องไปตามใจเขา แต่การที่เฮาสิอบรมสั่งสอนเขาก็อย่าไปใช้คำพูดแบบยุเขาหั้นแหม เพื่อนน้องไทยอายุส่ำน้องไทยเลย อยู่เซกาเนาะ บ้านอยู่ติดๆ กับบ้านแม่เน็ตนั่นล่ะ ทะเลาะกับแม่ จักสิสาเหตุหยังเน็ตก็บ่รู้หรอก เน็ตโทรไปหายายเน็ตเมื่อวานเนาะ แม่เน็ตน่ะ ทะเลาะกับแม่ เด็กผู้ชายพี่น้อง พ่อไปเฮ็ดงานอยู่ในตัวอำเภอเนาะ ห่างจากบ้านประมาณ 10 กิโล ไปเช้าเย็นกลับนี่แหละ ไปเฮ็ดงานรับเหมาก่อสร้าง อยู่กับแม่ จักสิเครียดแม่เรื่องอิหยัง แม่ไล่ให้ไปตาย แม่บอกมึงขับรถไปตายโลด เพิ่นว่าบอกให้ลูกจั่งซี้แหม อันผู้นั่นก็เลยจับรถเครื่อง บิดไปถนนดำเนาะบ้านแม่เน็ตน่ะ มันเป็นถนนส่วนบุคคลคือถนนหมู่บ้าน ต้องขี่ออกจากถนนส่วนบุคคลในหมู่บ้านเน็ตออกไปประมาณ3 กิโลเนาะจ้ะก็จะถึงถนนใหญ่ ถนน2 เลนเนาะที่เน็ตนั่งรถไปตลาดนัดไปขึ้นรถทัวร์กลับมาอุดรนะตรงน้ำฮี่มันเป็นสะพานพี่น้อง เห็นรถ10 ล้อมาบิดใส่ปาดหน้า ประสานง่ากับ10 ล้อตายเลย เพราะคำที่แม่บอกว่ามึงขับรถไปตายโลด ขับรถไปประสานง่ากับ10 ล้ออีหลีตายคาหม่อง เบิดคำซีเว้าบ่เนถึงว่า บางครั้งคำพูดของเราน่ะ เราพูดเพราะอารมณ์ชั่ววูบในระหว่างที่ทะเลาะกับลูก แต่บ่สมควรใช้อารมณ์เป็นเครื่องตัดสินหรือคำพูด อะไรที่รุนแรง ถ้าเถียงเขาหรือทะเลาะกับเขา ก็บอกเออมึงไปนั่งให้อารมณ์มึงเย็นก่อน เดี๋ยวค่อยมาเว้ากับแม่ หรือว่า ไปหาหมู่ก่อนก็ไป มึงอารมณ์เย็นแล้วค่อยกลับมาพูดกันใหม่หรืออีหยังก็ว่าไป แต่การที่ไล่ลูกไปตายนะพี่น้อง เด็กน้อย เขาเฮ็ดอีหลีเด้ พ่อกลับมาจากที่ทำงานเป็นลมสองสามรอบ แม่เน็ตบอกว่าเป็นลมรับบ่ได้ จะรับได้จังใดลูกฆ่าตัวตายอะ่ะ ประสานงานกับรถ10 ล้อพี่น้องมันสิเหลือบ่อัน10 ล้อเขาก็ไม่หนีเขาก็จอด ตรงนั้นพอดี แม่บอกว่าก่อนจะถึงไฟแดง อันต้องสะพานพ้นหัวสะพานมามันจะมีไฟแดงนะพี่น้องแต่ว่ามันยังไม่ถึงไฟแดง เขาพ้นไฟแดงมาแล้วรถ10 ล้อขึ้นสะพานแล้วมันลงเนินสะพานพอดีเขาก็เบรกไม่ทันอันนี้มันก็บิดผ่าไฟมานะคือตั้งใจประสานงานคักๆอ่ะ ไม่มีสิ้นส่วนที่จะเอาเลยขาดเบิดเน็ตยังไม่ได้บอกน้องทายอยู่ เป็นเพื่อนเรียนชั้นเดียวกับน้องทายเลยอายุเท่ากันเปรี้ยวขอเน็ตถึงบอกกับตัวเองถึงจะโกรธลูกจังไดเน็ตด่าเขายังไง ถ้าหากว่าเน็ตโมโหจริงๆเน็ตก็จะบอกเลยไปเลยมึงไปนั่งหลังบ้านเลยไปนั่งหลังบ้านเลยมึงสิไปฮ้องสิไห้หยังก็ไปนั่งร้องอยู่หลังบ้าน ไปไห้อยู่หลังบ้านพุ่นแล้วก็ไปคิดทบทวนว่าเจ้าของน่ะ ผิดหรือเจ้าของถูกหรือแม่ผิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเจ้าของอารมณ์เย็นเดี๋ยวเฮาค่อยมาเว้ากันใหม่เน็ตบ่เคยเว้าว่ามึงใช้ลูกไปตายจังซี่เด้มันบ่แม่นเด้พี่น้องคำพูดเฮาอาจจะคิดเพราะว่าเฮาศูนย์แต่เด็กน้อยน่ะเขาไม่คิดเหมือนเราเด้พอคิดได้ก็สายแล้ว ลูกออกไปไม่ทันถึง5 นาทีตำรวจโทรกลับมาว่าขี่รถเครื่องประสานงานกับรถ10 ล้อเรียบร้อย เอาคืนได้บ่ล่ะคำพูดอาจจะเอาคืนได้แต่ชีวิตลูกนะเอาคืนบ่ได้หรอกมันไปกับคำพูดเจ้าของโทษใครโทษเจ้าของแล้วเด็ก15 16เนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ช่วงระหว่างที่อะไรอ่ะเขากำลังวัยแบบอยากลองอ่ะถ้าเขาอะไรนะสติขาดนิดเดียวเด็กมันก็สิไป16 17 14 15 16 17เนี่ยเน็ตบอกเลยว่าเน็ตจะประคองให้มากเท่ามากที่สุดเพราะมันเป็นช่วงที่จิตใจเขาอ่อนไหวได้ยินข่าวจังซี่เราหดสูแม่เนี่ยได้ยินเขาทะเลาะกับแม่อยู่แต่ไม่คิดว่าเขาจะไปฆ่าตัวตายเห็นแต่เขาบิดรถผ่านหน้าบ้านไปออกไปเลี้ยวเติบอยู่แม่นายก็ไม่ได้สนใจแล้วก็คิดว่ามันเป็นเด็กวัยรุ่นเห็นมันขี่รถมันก็จะขี่จังซี่หรอแป๊ดแป๊ดปาดแป๊ดปาดแป๊ดปาดแกก็นึกว่าเป็นเรื่องปกติเพราะตำรวจโทรมาบอกว่าลูกชายขับรถไปประสานงานกับรถ10 ล้อเขาก็ต้องมาถามสาเหตุเพราะว่า10 ล้อเขาบอกว่าเด็กตั้งใจพุ่งชนเขาไม่ได้ขับชนเขาก็ต้องอะไรล่ะเขาเรียกสืบหาความเป็นจริงล่ะว่าสาเหตุมันมาจากหยังลูกผู้ใดเอาแม่ผู้ใดเป็นยังไงเมื่อรถ10 ล้อเขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้ขับชนเด็กตั้งใจประสานงาท่านี้เขาก็ต้องสืบหาความจริงว่าสาเหตุมาจากหยังแม่เลยรับสารภาพว่าทะเลาะกับลูกแล้วไล่ให้ลูกขับรถไปตายเอารถมึงอยากตายมึงขับรถไปตายเลยเพื่อก็สิมาตัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถ10 ล้อเขาไม่หนีเขาจอดรอมอบตัวเนาะ ว่า เด็กสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยแต่กี้สมัยเฮาเลยพี่น้องบ่รู้ขี้หมงขี้หมาหยังดอก 15 16 สมัยนี้ 13 เอ้ย 13 14 ปีเอาแล้ว ไม่ว่า 13 14 เถอะ 7 ขวบ 8 ขวบติดโทรศัพท์กันแฮงกว่าขนมตังแม่ ลูกเล่นติ๊กต็อกว่าซั่น ลูกเต้นใส่ติ๊กต็อก พ่อแม่ตบมือใส่ว่าซั่น คิดว่าเป็นเรื่องดีไหมบัดนี้ จับลูกแต่งหน้า ใส่ชุด เต้นใส่ติ๊กต็อก ตบมือใส่ ลูกไปเต้นหน้ารถแห่ เด้ามับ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 อยู่ เอามาโพสต์ อ่านโพสต์ลงเฟซบุ๊กกันเต็มหมด เด็กสมัยนี้ มองเป็นศิลปะนะคะ มองว่าเป็นศิลปะ มันศิลปะแนวไหนละถามเนี่ย ยังว่า ติดเพื่อน เพราะติดเพื่อน เพราะติดหมู่ ค่อยได้ไป บ่ได้ไปก็เครียดแล้วบัดทีเนี้ย ประชดประชันแล้วมัน เคยได้ติดเกมเล่นเกมแล้วแต่สิเป็นแล้ว อันหนุ่มนี่ก็จักสิว่าสาเหตุน้อยใจแม่ ขอเงินแม่บ่ได้ติ หรือขอไปหาหมู่บ่ได้ติ หรืออีหยังก็ไม่รู้แล้ว เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปพูดหรือว่าไม่อยากไปซ้ำเติมเขาเนาะ เขาสูญเสีย ได้ยินแต่เขาบอกว่า เออ สาเหตุมันมาจั่งซี้ ทะเลาะกัน แล้วแม่พูดจั่งซี้ แล้วเขาก็ไป พอมาถึงบ้านก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ลูกอายุ 15 16 หนึ่งเนาะ อันแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุ อันนั้นอุบัติเหตุเข้าใจอยู่พี่น้อง มันบ่อยากให้ใครเกิด แต่อันนี้ตั้งใจหั้นนะ ขับแบบประสานงานเลยอะนะ มัน โอ้ มันโพด คือเด็กมันใจแล้วอะ มันเบิดแล้วอะ คนขับรถก็จะโดนคดีขับรถโดยประมาทอีกเด้บัดนี้ ก่อให้เกิดคนตายนะ สิบล้อถึงเขาไม่ตั้งใจชน เขาก็โดนคดีอยู่แล้ว ขับรถโดยประมาท ก่อให้เกิดการสูญเสีย ตำรวจถามว่าเห็นบ่น้อเขามาเห็น ผมเห็นครับ แต่ผมเบรกบ่ทัน เพราะเขาพุ่งมาเลย เขาไม่หลบ เอ๊ะผมหลบไปจังใดล่ะ ผมก็มาเลนผม เขาหักใส่เลยไง และถนนบ้านเน็ตมันก็ตรงนั้นมันก็ใหญ่อยู่แต่เด็กมันหักใส่ เขาขับของเขาเลนของเขาตามปกติคือเด็กขี่บิดมาพอเห็นรถสิบล้อมาคือหักวับใส่เลยพี่น้อง เขาตั้งใจจะประสานงาน อันรถสิบล้อเขาสิฮู้ติว่าเด็กน้อยมันสิ หักใส่เนาะเขาก็ขับมาปกติ เพราะมันอยู่คนละเลนแล้วแม่นบ่ล่ะ เด็กน้อยน่ะ อยู่เลน ไปในตัวเมือง รถสิบล้อเขาเลน เขาอยู่เลนขับออกมา ทางจะกลับ ออกนอกตัวเมืองคือหนองหิ่ง ตรงนั้นน่ะมันเป็นทาง สามแยกไฟแดง จะไปอีหยังเขาเอิ่น ไปอีหยังน้อ บ่แม่นโนนสูงดอกตรงนั้นเลี้ยวไป โอ้ยลืมแล้วล่ะ ตรงหัวสะพานนั่นล่ะน้ำฮี่หั่น ทางไปดูลิงหั่นล่ะ แต่ก่อนไม่มีไฟแดงหรอกแต่เดี๋ยวนี้เขาทำถนนใหญ่ขึ้นเขาเลยติดไฟเอาไฟไปติดเป็นไฟสามแยกไฟแดง ว่าสิพูดน้องทายฟังอยู่ ลืม บ่มีหยังดอกพี่น้องมากินมายมโชว์ เล่าสู่กันฟังนี่ล่ะเด็กน้อยสมัยนี้อ่านใจยากเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ว่าใครเป็นไผแล้วค่อยๆเว่าค่อยๆจาเอา ประคองเอาไปก่อน บางเทื่อในก็สูงคือกันนั่นแหละ <laughs> ประคองหลายๆก็ได้มันก็มีหลุดคือกันแต่ เน็ตก็จะบอกให้เขาไปนั่งอยู่หลังบ้านถ้าเน็ตรวดเน็ตเริ่มศูนย์แล้วไปนั่งอยู่หลังบ้านมันศูนย์ไป รู้สิไปเฮ็ดหยังก็ไปนั่งเฮ็ดอยู่หลังบ้าน เจ้าโมโหมากๆนั่นเลยว่า ไปพักผ่อนอยู่กับพ่อมึงบ่ล่ะ พ่อคือพ่อแท้ๆบ่ไปจ้ะ ถ้าบ่ไปนั่นก็พิจารณาเจ้าของเนี่ย เวลาอันพูดอีหยังก็อย่าอันเถียงหลาย เด็กเขากำลังอยู่ในโลกโซเชียลออนไลน์ที่ทันสมัย เขาคิดว่ายุคสมัยนี้น่ะ อะไรก็ดีกว่าสมัยก่อน มันเลยทำให้เขาฉลาดกว่าคนสมัยก่อน เวลาเราพูดอะไรเขาก็เลยคิดว่าคนสมัยเราน่ะ มันล้าสมัย มันบ่ทันยุคทันสมัย เขาเลยคิดว่าสมัยเนี่ยอะไรก็คือ มันล้ำ มันก้าวล้ำพัฒนาการแล้ว เขาเลยพูดแบบน้ำเน่าอ่ะ เขาเว้าตรงๆ คือน้ำเน่าอ่ะ มันบ่มีสาระ มีแต่น้ำล้วนๆ ไม่มีเนื้อ เราก็ต้องค่อยๆ อันบอกเขาเอาพี่น้อง <laughs> ดีอย่างหนึ่งว่าพ่อใหญ่เน็ต แกก็ช่วยดูอยู่ เพราะว่าแกมีลูกมาก่อนเนาะ แกก็จะรู้แหละเด็กวัยเนี้ยกำลังเป็นแบบนี้แบบนี้ เน็ตยังบ่เคยมีลูกที่ว่าโตเนาะ เพิ่งจะนี่แหละสองคนแกเนี่ยเขาเลี้ยงมาแล้ว เขาก็จะมีประสบการณ์บ้าง แกก็จะบอก ลูกกำลังอยู่ในวัยนี้นะ แบบนั้นแบบนี้นะ เธอก็ต้องเบาๆ แกก็บอกเน็ตอยู่ แกก็ช่วยได้หลายอยู่ได้พี่น้อง บางทีแกก็บอก ฉันพูดเอง ฉันจะพูดกับลูกเอง เธอไม่ต้องพูด แกก็สิสอน แกก็สิบอกของแก แกเรียกมาแล้วก็นั่งพูดของแก เธอไม่ต้องพูดเลย เธอเงียบ บอกเมียไปเด้ พอพ่อพูดจบ เขาก็เดินมาขอโทษเน็ต แม่ทายขอโทษเด้อ แม่ ฝนขอโทษเด้อ จังซี้ เขาก็ฟังอยู่ละพี่น้อง ถ้าหากเราพูดกับเขา อันแบบ อะไรล่ะ ยอมเขาบ้างจังซี้ แต่ถ้าอันไหนถ้ายอมไม่ได้เราก็ต้องแข็ง แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดไล่ให้เขาไปทำอะไรที่มันเสี่ยงต่อเกิดอุบัติเหตุ มันบ่ดีพี่น้อง เด็กมันจะมีความกดดัน เราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรในใจ ถ้าเราพูดอะไรแรงๆ ไปแล้ว ทางที่ดี นกเขา มาจุกกรูจุกกรูอยู่นี้ พูดนะ จะให้เบิ้งพี่น้อง เป็นบอสามตัวบน เนี่ย พวน นกเขานก เขาไปละบินละ เอาด้วยจ้าเดี๋ยวแน่ซีตัดต่อรูปน้องฝนวิ่งออกกำลังกายเตรียมวิ่งแข่งพรุ่งนี้เนาะเอาขึ้นเป็นหัวข้อเนาะจ้ะหรือจะใส่ท้ายดีหรือเอาใส่ท้ายเนาะ สักหน่อยเนาะจ้ะ นี่เรานี่ก็มาว่าแค่นี้ล่ะ ว่าแม่ง ไปแล้วค่ะ
รอดไหม ก็มาก่อนเพื่อนอะนะ ถอดเกือบแล่นแล้วครับจังหวะนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศของการซ้อมสแตนนะคะ ก่อนที่จะถึงวันจริง อันนี้สีของพวกเราเอง อันนี้ก็จะเป็นสีของ สีอื่นๆ มาดูอแมนด้าต่อดีกว่าถึงไหนละ หนุนเสื้อน้ำเงินวิ่งอยู่นู่น เดินและเหนื่อยแล้ว สองคนวิ่งอยู่นู่น มาแล้ว เย่เย่เย่ รอบซ้อมผ่านไปแล้ว พบกันวันจริงนะคะ บ๊ายบาย